สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียว ผู้สนับสนุน จัดทำวิดีโอชุดนี้
อยู่ไม่ได้
สวัสดีครับผมกุ้งชานมคนนนท์ครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถพ่วงข้างขายกาแฟครับเป็นรถไอดอลของผมเลยนะครับใช้ไฟฟ้าครับรถคันนี้ใช้ไฟฟ้าใช้ เครื่องชงไฟฟ้าเลยนะนี่ครับ ใช้เครื่องชงไฟฟ้าแล้วก็มีทั้งแบตเตอรี่ ลูกใหญ่เลยนะอันนี้ลูกสามร้อยแอมป์ป่ะ
ร้อยห้าสิบแอมป์
ลูกร้อยห้าสิบแอมป์ลูกใหญ่เลยแล้วก็มีเครื่องปั่นไฟยังห่างนะแล้วแล้วควันมันไม่ตีเข้าหาเราเหรอ
ไม่มีควันหรอกครับเครื่องสี่จังหวะ
เครื่องสี่จังหวะควันน้อย
สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือหุงง่ายมากเลยไม่ต้องกระตุกกระชากเลย โอ้โห
สตาร์ท
อะลูกเอาชานม อ๋อสาธิตสาธิตสตาร์ทเนี่ยครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหง่ายมากเลยง่ายมากเลย อันนี้คือทำงานคือรอบวิ่งแค่นี้พอ
ก็เดี๋ยวมันมันร้อนนิดนึงมันเนี่ยสองสองเออสองร้อยโวลต์อ่ะ สองร้อยยี่สิบโวลต์
มันจะดังกว่านี้ไหมเครื่อง
แค่นี้ครับ
ดังแค่นี้เออดีว่ะ
แล้วก็เราทำเก็บเสียงเลยไง
อ๋อนี่คือท่อท่อออกอย่างนี้เหรอ
นี่ไง
อ๋อมีสองท่อเว้ยด้วยจริงๆอ่านี่ครับนี่ครับ นี่ มีสองท่อ ท่ออันนี้นะท่ออันเนี้ยสำหรับเอ่อเครื่องปั่นไฟท่อนี้เป็นท่อรถมอเตอร์ไซค์ โอ้ไอเดียแล้วอันนี้อันนี้จะทำอะไรในลุง
นะครับ
อันนี้มีไว้ทำอะไร
อันนี้ ความเย็น
อ๋อถังน้ำแข็ง แล้วแล้วมันดีกว่าถังน้ำแข็งพลาสติกไหม
ดี ดีกว่าเก็บได้
ดีกว่าด้วย
เก็บน้ำแข็งเต็มได้สามวัน
สามวันเลยเหรอโหลุงไอดอลโหเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าร้านดูหน้าร้านนี่ครับ โอ้โห ผม ทำพิเศษว่ะ เจ๋ง
Wow.
ก็ไม่ดังมากนะใช้ได้ ขายแก้วเท่าไหร่ลง
แก้วสามสิบบาท
แก้ว เออราคาก็พื้นฐานว่ะ
แก้วใหญ่
แก้วใหญ่ด้วย อ่ะลุงเอาชานมเย็นครับลุงเดี๋ยวดูนะชานมเย็นลุงจะทำไงบ้าง แอบก๊อปปี้วิธีการเลย สูตรชาลุงผสมชาอะไรไหมหรือเอาชาอย่างเดียวเลย
ไม่ชาตามมือ
ชาตามมืออย่างเดียวเลย อืม ให้ตรงเดียวขอสามสิบห้าบาท พ่อไม่ได้ตังค์มาเลย ผมไม่น่าเชื่อรถพ่วงข้างใช้แบบใช้แบบไฟฟ้าได้ด้วยนะเนี่ย ลงทุนประมาณเท่าไหร่ในลง
ประมาณหกเจ็ดหมื่นบาท
หกเจ็ดหมื่นเลยเหรอ
ทั้งซื้อรถด้วยนะรถเก่า
เฮ้ยหกหมื่นเจ็ดหมื่นพร้อมรถ
แล้วทำเองนะไม่ได้จ้างเขา
อ๋อลุงนี่เชื่อมเองทำเองเลยเหรอ
ครับทำทั้งหมดเลยป้ายเป้ยทำทั้งหมด
อ๋อเหรอ โอ้เฮ้ยฉันเช่าของเขาดูแบบห้องเขาโล่งมากนะ ของพ่อนี่แบบ <laughs> เต็มไปหมดเลยว่ะ อ๋อ
แต่จริงใช้อินเวอร์เตอร์ก็ได้ชงชาชงอะไรเงี้ยไม่ต้องมาใช้พวกนี้หรอก
โอ้โห รายการว่ะ ที่เก็บของ
ตามหลักไม่ต้องไปใช้พวกเครื่องหรอกใช้แค่ตัวนี้ก็พอใช้อินเวอร์เตอร์ก็พอ
ไอ้ตัวนี้กินไฟประมาณกี่วัตต์อย่างเงี้ย
อันนี้แปดร้อยห้าสิบอันนี้พันห้าร้อยวัตต์
แต่อันเนี้ยจะได้จะได้น้ำดีกว่า
พออะไรครับ
พอกันเลย เปลืองไฟซะเปล่า
แต่ว่าเวลาชงกาแฟ ไอไอแมกเก็ตมันเนี่ยมันห้าสิบแปดอ่ะอันนี้มันจะเล็กกว่านิดนึงมันจะเข้มกว่า
<laughs> เหรอ
อ่าเราเวลาชงเอสเปรสโซ่อ่ะใช้ตัวนู้น
อ๋อ
อ่าแล้วกินกาแฟไม่หอมสู้เขาไม่ได้แรงดันตัวนู้นสูงกว่า
อ๋อ
เพราะตัวนั้นเป็นปั๊มของอิตาลี
อ๋อ วิ่งแล้วมันสะเทือนหล่นไหมเนี่ย
ไม่โดนหรอก
ไปล็อกล็อกไว้แล้ว
มันไม่สะเทือนหรอกแต่
ร้านพ่อเก็บเข้ากลุ่มได้เลย
ฮะ
ร้านพ่อไปเก็บได้เลย
เนอะ
เจอไงร้านพ่อเก็บเลย
เดี๋ยวเก็บตังค์สักห้าหมื่นหกหมื่นแล้วขับรถมาหาลุงดีกว่าวะ ให้ลุงต่อให้มีเครื่องเสียงด้วยนะครับนี่โอ้โหเจ๋งว่ะ ผมก็ขายอยู่ที่จังหวัดนนท์
อ๋อทีนี้
ผมขายแบบสไตล์โบราณ
ให้พัฒนาไปเรื่อยๆโบราณก็ชงได้
เออ โบราณก็ชงได้
เข้มกว่าที่จะชงกันนั้นนี่
เหรอ
ครับ
อ๋อ
มันอัดได้ได้เข้มกว่า
ก็คือเอาเม็ดกาแฟเนี่ยมาบดแล้วก็มาใส่เครื่องอัดแบบเนี้ย
ไม่ใช่ไอ้กาแฟโบราณตาไอ้มังกรตาอะไรเนี่ยชงได้เลย
เออ หมายถึงว่าเอาใส่กระบอกนี้อัดได้เลย
ครับ
อ
ไม่ต้องไปืกดนะไม่ต้องไปแทมมัน
ม อ๋อเหรอ
อันนี้ตั้งกาแฟไว้ไม่ได้ตั้งชาชาตั้งตัวนี้
อืม
พวกตัวพวกนี้ใช้ manual ดีกว่าอย่าไปใช้ auto auto มันจะเป็นช็อตช็อตช็อตของมัน
อืม อืม อ๋
แล้วเราตั้งไว้
อ
ผมสื่อให้ดูเฉยๆ ตามหลักผมใช้แต่ตัวนี้
อืม เดี๋ยวผมจะลองมั่ง เดี๋ยว ลองซื้อเครื่องไอ้เจ้าชงกาแฟมาลองชงที่บ้านแล้วเดี๋ยวปรับปรุงพัฒนาร้านผมมั่ง
แต่ใช้อินเวอร์เตอร์ผมก็
ใช้อินเวอร์
แปลงแปลงเป็นสองสองร้อยยี่สิบอ่ะแปลงจากหม้อแบตเป็นสองร้อยยี่สิบ
อืม ใช้อินเวอร์เตอร์แบบที่เขาแปลงไฟบ้านโซลาร์เซลล์งั้นเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละนี่เราจะใส่โซลาร์เซลล์ได้แต่ผมไม่ใส่เพราะมันใช้เครื่องชาร์จได้
โซลาร์เซลล์เจอเงาก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ
ครับ ก็อากาศนั่นๆแล้วจะเอาตรงไหนอ่ะ
แล้วสูตรชงเนี่ยลุงคิดเองหรือว่าไปเรียนรู้จากใครมา
คิดเองหมด
คิดเองหมดโอ้สุดยอดว่ะสุดยอดสุดยอด
ครับ
ดูข้าวของวางสะอาดสะอ้านดี
ครับต้องหรืออย่าไปหาซื้อพวกเศษที่เขาทำ
ลามิเนต
เออทำเนตทำปั๊มทำอะไรไปซื้อ
อืม
เศษมาทำเอา มีตู้ ไฟหมดนั่นน่ะตู้ไฟเราเปิดไฟจะสวยมากเลยแหละ
ใช่ครับใช่เพราะแสงจากข้างในมันสะท้อนออกมาจะทำให้ไฟสว่าง
กลางคืนน่ะ สวยมากเลย
มองไกลๆเห็นโลโก้ชัดเจนดี
ครับ
โหอย่างนี้ฝนตกก็ต้องเก็บเลย ฝนตก
ก็มีนั่นครับ
มีผ้าพลาสติกใสโอ้โห
ผ้า ไม่สายลองผ้าขึ้นผ้าใสมีหมด
หลายกาดว่ะลุง <laughs> ลุงหลายกาดว่ะ นี่เป็นไงตัวปั่นไฟฟ้าฟองนมซะด้วย นี่เด็กๆมาดูเครื่องปั่นไฟฟ้าฟองนม อือหือ ของผมใช้เครื่องปั๊ม
อันนี้ใช้อินเวอร์เตอร์ครับ
เออผมใช้ไอ้เจ้าเครื่องปั๊มแบบโยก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  เฮ้ยขึ้นเร็วกว่า
นี่ไงมีครับมีตัวปั๊มก็มี
มีเหมือนกัน
ตีฟองอ่ะมีทั้งสองอย่างแหละ
ขึ้น ฟองขึ้นเยอะขึ้นเยอะกว่าเราอีกอะ
ทุกระบบ
ว้าว
แบบ auto ไงเราเป็นแบบ manual
พอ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 เครื่องปั่นเราไหมหมด พอกับเครื่องปั่นเราปะ
แรงกว่า
แรงกว่านะแต่ดูแบบฟองแบบนวล
อันนี้มันเป็นไฟฟ้า
เออ
ถ้าเป็นแบตเตอรี่มันจะ
อ่อนอ่อนกว่าเยอะเลยใช่ไหม
ครับ ว่า
อืมของผมใช้แบบถ่านสองก้อน
ปกติกตีฟองก็ใช้อย่างนี้ก็ได้เนี่ย
เออ แล้วไอ้เครื่องตีเครื่องตีอย่างนั้นอ่ะกับเครื่องปั่นอย่างเงี้ยฟองออกมาอย่างไงดีกว่ากัน
พอกันนะครับ
พอกันอ๋อ
แต่ฟองมันจะเนียนกว่า
อืม
เราชงชงพวกลาเต้พวกอะไรใช้ของอย่างนี้แหละชงเล่นไลน์อะไรก็
อ๋อโหทำลายหน้าได้ด้วยเหรอ
อ่า
โอ้ร้ายกาจว่ะลุง
ผมชงกินกันทุกวันเลย
อ๋อ
กาแฟร้อนเนี่ยอย่าไปคิดอะไรมากบ้านเราไม่กินกันหรอกกินแต่กาแฟเย็น
อ่า
กาแฟร้อนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกิน
อืม นมชมพูสามสิบกาแฟโบราณสามสิบ ชาเขียวอะไรสามสิบหมดเลยคาปูชิโน่สี่สิบสี่ห้า
ถ้าไม่ตั้งข้างร้านพ่อพ่อเจ๊งแน่
เออลุงดีนะอยู่คนละจังหวัดถ้าลุงอยู่จังหวัดผมผมฆ่าลุงว่ะ <laughs> ผมฆ่าลุงว่ะ แล้วก็ใส่ฟองนม อืม โอ้โห
คือเราเราเรามันก็ดีอย่างเราจะปั่นก็ได้ เครื่องปั่นนี่ไอ้อินเวอร์เตอร์นะ
มีเครื่องปั่นด้วยเออถ้าปั่นก็บวกอีกกี่บาท
ฮะ
ปั่นบวกอีก
เก็บของเก่าในบ้าน ผมทำโถแตกไปหาซื้อโถมาสองร้อยว่าไง
ไม่ใช่ไม่ใช่บวกราคาค่าจ้างปั่นเนี่ยไอ้แก้วเนี่ยถ้าปั่นเนี่ยจะเป็นกี่บาท
อ๋อ ปั่น บางที
สามสิบเป็นเท่าไหร่
มันก็เพิ่มอีกห้าบาทสิบบาทแล้ว
เพิ่มอีกห้าบาทสิบบาทอืม
แล้วก็มีไอ้วิปปิ้งครีมเนี่ย
วิปปิ้ง
อ่า
วิปเนี่ยต้องบวกเยอะๆหน่อยเพราะมันแพงอ่ะ
แพง
เออ
เอาเอาให้ลูกค้าสิบ
เนี่ยให้มาพี่หน้าตีว่ะจะเอากำไรตรงไหนวะเนี่ย อันนี้ค่าบริการเท่าไหร่ครับลุง
ไอ้นี่ สามสิบบาท
สามสิบบาทโอ้โหเฮ้ย เจ๋งว่ะ ไม่น่าเชื่อว่าลุง เป็นไอดอลในใจผมเลยนะ เดี๋ยววันไหนถ้าผมทำแบบลุงได้สำเร็จแล้วผมจะถ่ายรูปแล้วผมจะมาเที่ยวจะมาหาลุง
มาเลยครับปรึกษาได้ครับเอาเบอร์โทรปรึกษาได้ปกห้องแล้วเรื่องระบบไฟระบบเพราะผมเป็นช่าง
อืม เหรอ
ผมทำมา
เอาลุงบอกเบอร์โทรลุงมา
อ่ะ โอ้นี่ นี่
พูดมาเดี๋ยวผมบันทึกไปพูดมา
เขา จำไว้ช่วยจำไว้ละในในนั่นผมอ่ะอ้วนระยองอ่ะ
อ่าบอกมา อ้วนระยอง เฟซบุ๊ก
ครับเฟซบุ๊กก็ลง
อ๋อ
โลโก้เป็นรูปสิงห์นะ
เฟซบุ๊ก อ้วนระยอง
ครับ
นะครับโอเคโอเคโอเคอ่ะ
ไลน์ก็มีไลน์ก็อ้วนระยองเหมือนกัน
ไลน์ก็อ้วนระยอง
ถ้ามันมีบกพร่องอะไรถามมาได้
ได้ครับได้เลยโอ้โหขอบคุณมากที่เป็นเป็นครูให้ผมได้
แล้วไม่หวงหรอกทำมาจริงอ่ะ
ใช่ครับเฮ้ยถ้าห่วงแล้วเราทางตันนะผมเคยได้รู้เหมือนกัน
ใช่ตอนแรกอ่ะผมว่าจะจดลิขสิทธิ์ว่าจะทำก็ขี้เกียจนะแล้วบอกแบ่งแบ่งกันกินไปเถอะ
เออ เออเออถ้าแบ่งนี้เราเราจะได้ต่อยอดยาวไม่งั้น ผมเคยได้ยินว่าถ้าคนห่วงวิชามันจะทางตันโอเคขอบคุณมากครับ
จะไปหวงมันทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมดูรสชาติเป็นไง โอ้พ่อพ่อไม่ติดว่ะ
ใช้ได้ไหม
ผมผมไปไม่ถึงเนี่ย
เข้มไหม
เข้มกว่าเยอะเลยอ่ะ
เพราะเครื่องอัดลงมาผมทดลองแล้วระหว่างไปซื้อเขามาแล้วก็ทดลองดู
เป็นไง เรา ของพ่อเที่ยวไม่ติดเลยว่ะ
แต่ต้องบดนะถ้าไม่
เหรอ
ถ้าไม่บดมันไม่เข้มหรอก
รสชาติพ่อไม่ได้ครึ่งนิ้วอ่ะ ไม่ได้ครึ่งอ่ะเฮ้ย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 กูจิ้ม <laughs> อืม
เนี่ยพี่ ดูเนี่ย แห้งนะเหมือนกาแฟเลยอ่ะ
เจ๋งอ่ะ โอเคขอบคุณครับลุงขอบคุณที่ให้ความรู้นะครับขอลุงเจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวยสาธุ